ครับสำหรับการเปิดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลนะครับ เวลาที่เด็ก สร้างงานเสร็จแล้วนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับเช็คดูสูตรว่าสูตรเราใส่ครบไหมนะครับ ตามช่องในหนังสือที่เขาแจ้งมาให้นะครับสำหรับคนที่เสร็จแล้วนะครับ ช่องสูตรเด็กๆใส่ครบหรือไม่นะครับหลังจากนั้น นะครับวิธีการส่ง นี่คือสูตรทั้งหมดนะครับวิธีคิดมันก็จะไม่เหมือนกัน วิธีการส่งหรือแชร์ให้คุณครูเนี่ยเราสามารถคลิกที่คำว่าแชร์ นะครับคลิกที่คำว่าแชร์ จากนั้นสิ่งสำคัญนะครับเราก็พิมพ์เมลครูยอด นะครับ N A R I N เราก็พิมพ์ไปนะครับ N A R I N at V R U ให้มันขึ้นรูปครูยอดนะครับ แบบนี้ให้ขึ้นรูปครูยอดแล้วก็กด คลิกเข้าไป จากนั้นตรงนี้ก็สำคัญครับเด็กๆนะจะให้สิทธิ์เข้าถึงนี่คือสิ่งสำคัญครับ ผู้มีสิทธิ์อ่าน ผู้มีสิทธิ์แสดงนะครับสิทธิ์ Editor อ่าตรงนี้ นะครับต้องกดตรงนี้นะครับให้เข้าถึงก็ให้ ให้คุณครูเนี่ย Editor ได้เลยนะครับจากนั้นเด็กๆค่อย กดส่งนะครับเป็นติ๊กเป็น Editor เสร็จแล้วก็กดส่ง นะครับแค่นี้นะครับก็จะถึงครูยอดแล้วนะครับวิธีการเช็คเนี่ยเมื่อกี้คุณครูส่งเมลมาให้ครูยอดครูยอดก็จะไปดูที่เมล ไปดูที่เมล ของตัวเองนะครับว่ามีงานส่งมาไหมเหมือนกันเวลาที่เด็กแชร์เมลให้เพื่อนหรือทำร่วมกันกับเพื่อนก็ใช้กรณีเดียวกัน นะครับใช้กรณีเดียวกัน นะในการเข้าถึง ไหมครับเมื่อกี้ มีเวลาบอกเลยนะครับ แปดจุดสามหนึ่ง นะครับเวลาบอกเมื่อกี้เนี่ยหนังสือรุ่นเมื่อกี้ ก็จะมาแล้วนะครับ เวลากดคลิกปุ๊บถ้าอยู่ในเมลองค์กรเดียวกันเนี่ย มันก็จะสามารถเข้าถึงได้เลย นะครับโอเคแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ